โอ้สวนมะม่วงนะครับ ตอนนี้ ตัดต้นมะม่วงทิ้งไปแล้วนะ ประมาณ นี่นะ สามสิบสี่สิบต้นนะเหลืออยู่ประมาณอีก เกือบ ห้าสิบต้น นะครับเดี๋ยวจะตัดออกให้หมด เหลือไว้แค่แค่กินนะครับ เหลือไว้แค่กิน สักสิบต้นพอ นะ <coughs> ป่าม่วงนะครับ เขาจะเอาไปปลูกอ้อยนะ ฝั่งนู้นก็เป็นป่าทึบแล้วนะ น่ากลัว เอ้ย มะม่วงประมาณสิบปีนะที่ตัดทิ้งนะประมาณสิบกว่าปีนะ นี่นะ โอ้ย ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะแต่ว่ามัน มันสร้างรายได้ได้ไม่เยอะนะครับ ปีหนึ่งก็น่าจะได้ห้าพันเองนะมะม่วงเป็นร้อยต้นนะครับ ไม่คุ้มนะเขาก็เลยจะเอาที่ ที่อยู่ตรงนี้ประมาณสิบไร่ ไปปลูกอ้อย ตัดต้นมะม่วงทิ้งไปปลูกอ้อย แต่ว่าผมก็จะขอไปทำ สวนมะนาวสักสักสักห้าไร่ แต่ดูดูก่อนว่าจะ มีพลังทำหรือเปล่ามีกำลัง มีพละกำลังที่จะทำหรือเปล่า โอ้แต่ที่สวยนะครับตรงนี้ติดแม่น้ำชี นะครับ